มาพบกันกับช่องสวนขวัญข้าวนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจต้นไม้นะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์ 066-024-0298 นะคะ เบอร์นี้ไม่สามารถแอดไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ต้นแรกกันเลยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้เป็นอัญมณีแดงนะคะ ใบจะออกสีแดงเลยนะคะหนึ่งกระถางนะคะจะมีประมาณ2ต้นอย่างนี้เลย ฟอร์มใหญ่ๆนะคะ ตัวนี้นะคะอยู่ในกระถาง 11 นิ้วนะคะ ราคา 250 บาทเท่านั้นนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มใหญ่ๆเลยนะ ต่อมาค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าสีอัมพรนะคะ ลักษณะของสีอัมพรนะคะ ใบก็จะแหลมๆนะคะ อยู่ในกระถาง 11 นิ้วฟอร์มกอแบบนี้เลย ตัวนี้ 250 บาทนะคะ สวยมาก แล้วก็จะมีตัวนี้ นี่นะ เป็น อันนี้เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ออร่าส้มนะคะ ตัวนี้หนึ่งกระถางมี2ต้น ตัวนี้เป็นตัวใบบิดนะคะ ตัวนี้ 100 บาทนะคะ นี่ สวยนะ มีจำนวนอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต้นต่อไปเลยนะคะ ต้นต่อมานะคะเป็นมหาเศรษฐีเรียกทรัพย์นะคะ ตัวนี้หนึ่งกระถางมี2ต้นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็250นะคะ ฟอร์มใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปมงกุฎทองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของมงกุฎทองกันนะคะ มงกุฎทองนะคะ ใบก็จะเป็นสีเงินเงินค่ะ กระดูกใบตรงกลางจะออกสีขาวอมเหลืองนะคะ ขอบใบสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ลำต้นเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้นี่นะคะ ใครมีกระถางปูนเปลือยหรือสีดำหรือสีขาวอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ตัวนี้นะคะ แนะนำค่ะ สวยมาก และเอกลักษณ์ใบของเขาจะยาวๆนะคะ ราคา 250 เท่านั้นค่ะ นี่ ตัวนี้สวยนะคะ เนี่ย ใบเขาจะออกสีเงินเงิน ต่อมาค่ะ จะเป็นเหลืองมงคลนะคะ ต้นนี้อยู่ในกระถาง 11 นิ้วเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะหนึ่งกระถางจะมี2ต้นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะมีตำหนิหน่อยนะ ปกติ 280 นะคะ ใครรับได้นะเอาไปในราคา 250 รวมส่งนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้สวยมาก ตัวนี้จะมีชื่อว่าซับเพิ่มพูนนะคะ ลักษณะใบของซับเพิ่มพูนนะคะ ก็จะเป็นสีเงินนะคะ ตัดเขียวแบบนี้เลยค่ะ นี่ลำต้นนะคะ ก็เป็นสีเขียวแบบนี้เลยค่ะ ตัวนี้ 350 บาทนะคะ ว่าง2ต้นสุดท้ายเท่านั้นนะ นี่หมดแล้วหมดเลยนะคะ ตัวนี้นุ่นเคยเจอนะคะ แล้วก็จะมีตัวนี้แดงสยามนะคะ แดงสยามต้นนี้นะคะ 150 บาทเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีแสงเงินแสงทองนะคะ ต้นนี้ค่ะ แสงเงินแสงทองต้นนี้ก็ 80 บาทนะคะ แดงสยามจะแพงกว่านิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยเนาะ นี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นวาเลนไทน์นะคะ นี่ค่ะ ใบสีเข้มๆแบบนี้เลยนะ ใบแหลมๆนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคา 180 บาทนะคะ ว่าง 3 กระถางสุดท้ายนะคะ แล้วก็จะมีรวยลาภนะคะ ตัวนี้รวยลาภนะคะ ราคานะคะ180 บาทนะคะ แล้วก็จะมีหยกเศรษฐีนะคะ ต้นนี้หยกเศรษฐีตัวนี้ก็ 180 นะคะ ฟอร์มแบบนี้เลยนะ 1 กระถางก็จะมีประมาณ 2 ต้นนะคะ แล้วก็มหาเศรษฐีทองค่ะ ตัวนี้ นี่นะคะ ราคานะคะ 180 บาทเหมือนกันนะคะ แป๊บนึงนะ แล้วก็จะมีตัวนี้นับเงินนับทองนะคะ นับเงินนับทอง 150 บาทนะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ที่มี 1 กระถาง 2 ต้นแบบนี้นะคะ อยู่ในกระถาง 5 นิ้วนะคะ แล้วก็จะมีซูเปอร์พิงค์นะคะ ตัวนี้สีเขาด้าน เดี๋ยวเรามาดูลักษณะเนาะ ใบด้านล่างเขาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีจะออกซีดๆแบบนี้เนาะ ใบด้านบนจะเป็นสีชมพู พูอ่อนนะคะ ไม่ชมพูเข้ม ด้านล่างก็จะเป็นสีอ่อนๆแบบนี้นะ ตัวนี้นะคะ 100 บาทนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีวาเลนไทน์นะคะ ต้นนี้นะคะ ตัวนี้ก็ 150 นะคะ ตัวนี้ฟอร์มสวยนะ ค่ะ สวยมาก แล้วก็จะมีซับทวีคูณนะคะ ต้นนี้ ตัวนี้เป็นโซนนี้เป็นไม้หลุดจองนะคะ นี่นะ ตัวนี้ซับทวีคูณนะคะ 150 เท่านั้นค่ะ แล้วก็จะมีนี่ กุหลาบเงินนะคะ กุหลาบเงินตัวนี้ 400 บาทนะคะ แล้วก็จะมีกุหลาบเงินไซส์ฟอร์มแบบนี้นะคะ ราคาอยู่ที่กระถางละ 350 นะคะ เดี๋ยวเราวันนี้นุ่นจะพามาชมเดินเล่นๆนะนุ่นจะบอกวิธีการเลี้ยงนะคะ อโกนิมานะคะ สามารถอยู่ได้ในแดดรำไรนะคะ ไม่สามารถอยู่ในแดดจัดได้นะคะ ตัวนี้แนะนำรดน้ำประมาณ 3 วัน 1 ครั้งพอนะคะ ถ้าวันละครั้งก็กลัวเขาจะเน่านะคะ กลัวรากจะแฉะมากเกินไปเนาะ แนะนำใส่ปุ๋ยออสโมโคสหรือเทอร์โมโคสนะคะ 3 เดือน 1 ครั้งนะคะ ตัวนี้วัสดุปลูกนะคะ แนะนำเป็นมะพร้าวสับนะคะ ผสมกับใบก้ามปูนะคะ จะดีมากๆเลย นะคะ ก่อนที่เราจะปลูกนะคะ แนะนำนำมะพร้าวสับไปแช่น้ำไว้ 1 คืนนะคะ พอ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็นำมาคลุกกันกับ ใบก้ามปูได้เลยเนาะตัวนี้ พี่ๆท่านไหนนะคะ สงสัยวิธีการเลี้ยงอโกลนีมานะคะ เดี๋ยว EP หน้านะคะนุ่นจะมาทำวิธีการปลูกอโกลนีมาขยายพันธุ์อโกลนีมา แสงใช้ประมาณเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยว EP หน้านุ่นจะ มาบอกนะคะ นี่ค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสวนขวัญข้าวด้วยนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากรับต้นไม้ไปขายนะคะ สามารถโทรมาสอบถามนุ่นได้นะคะ เรา มีบริการจัดส่งในละแวกใกล้เคียงนะคะ หรือจะมารับเองที่ร้านก็ได้ค่ะ เรามีราคาส่งให้นะคะ หรือ ท่านใดผ่านไปผ่านมานะคะ อยากแวะมาชมที่ร้านนะคะ สามารถโทรมาล่วงหน้าได้นะคะ เพราะว่าบางวันนุ่นไม่อยู่นะคะ ออกไปจัดสวนข้างนอกหรือว่าไปส่งของนะคะ สามารถโทรมาสอบถามได้ก่อนนะ นี่ค่ะร้านอยู่ในตัวเมืองบุรีรัมย์นะคะ เลยบิ๊กซีบุรีรัมย์มา 200 เมตรค่ะ ร้านอยู่ด้านในร้านที่ 4 ขวามือนะคะ จะมีป้ายติดว่าสวนขวัญข้าวนะคะ พี่ๆท่านใดผ่านไปผ่านมา อย่าลืมแวะมาชมนะคะ มาเดินเล่นตลาดต้นไม้บุรีรัมย์นะคะ ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ นี่ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ อ๋อ นี่ นะคะ เดี๋ยวนุ่นให้ดู เวลาต่อไปเธอต้องจะ